ต่อมาอาจารย์จะทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดใน ราศีกันย์นะคะ ประจำวันที่ 9 จนถึงวันที่ 15 เมษายน ปีพ.ศ. 2566 นะคะ ในชาวราศีกันย์ อาจารย์จะบอกว่าให้ท่านระมัดระวังเรื่องสุขภาพ ท่านจะเจ็บปวดเมื่อยตรงคอบ่าไหล่ มีปัญหาในเรื่องช่วงเนี้ย คอบ่าไหล่ท้ายทอยความดันขึ้นนะคะ ในเรื่องของสุขภาพ แล้วก็จะมีความรู้สึกว่าทำไมมันร้าวในช่วงตรงนี้จัง มันมีเหมือนพลังงานอะไรที่มันตรงนี้ไม่ใช่พลังงานไม่ดี แต่มันกลายเป็นว่าท่านทำงานหนักตรงเกินไประวังโรคเกี่ยวกับไมเกรนหรือว่าอะไรโรคเครียดอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ ดวงชะตาชีวิตของท่าน จะเขาเรียกว่ามีเงินมีทองเข้ามากงล้อมหาสมบัติถูกหมุนขึ้นอีกครั้งหนึ่ง Wheel of the Future แล้วก็ต้องบอกว่าท่านก็ยังเป็นอัศวินที่ผู้กล้าอยู่อย่างนั้นเอง เพราะฉะนั้นในดวงชะตาของเจ้าชะตาราศีกันย์ ทำงานลุยไปที่สุด และก็จะมุ่งไปสู่ฝันได้โดยง่าย ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าดวงชะตาของท่าน รีบเร่งทำให้มันดีทำให้มันจริงจังเนี่ยเห็นไหมอาจารย์ยังย้ำว่าต้องทำแต่ท่านก็เหมือนร่างกายล้าเพราะฉะนั้นพักบ้างก็ได้ พักบ้างในที่นี้ก็ หาหมอนวดเนาะหรือไม่ก็ดูแลเรื่องสุขภาพด้วยแล้วกันเนาะเพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วมันจะทำให้ตัวเราเนี่ย ป่วยช่วงสัปดาห์นี้ เพราะว่าเงินมันก็กำลังจะได้ งานก็กำลังจะแล่นต่อสุขภาพไม่ดีมันทำไม่ได้ไงเดี๋ยวกลายเป็นต้องล้มหมอนนอนเสื่ออะไรประมาณนี้นะคะ ฝากด้วยในดวงชะตาของเจ้าชะตาราศีกันย์อยู่ดีๆ เดี๋ยวแอดมิดไปเข้าโรงพยาบาลไปนะคะอาจารย์เตือนแล้วนะ มีคนถามว่าจะฝากดวงจุดเทียนไปที่ไหนคะ เข้าใน LINE Official นะคะ แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะส่ง LINE แอด เป็น LINE ส่วนตัวของอาจารย์นะคะ แล้วเดี๋ยวส่งข้อมูลกันที่ LINE ส่วนตัวนะคะ ทักไปที่ LINE Official ให้ได้ก่อน